ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกไบรตันพบกับคริสตัลพาเลส เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ศึกศักดิ์ศรี เอ็ม ยี่สิบสาม แดบี้ นกนางนวลหวังคืนชีพ รับมือปราสาทเรือนแก้วที่ฟอร์มกำลังทรุดหนัก ไบรตันเตรียมเปิดสนาม Amex Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลส โดยเจ้าบ้านไบรตันของกุนซือฟาเบียนเฮอร์สเลอร์กำลังอยู่ในช่วงฝืดอย่างน่าประหลาดใจ โดยเก็บชัยชนะในลีกได้เพียงนัดเดียวจาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด ล่าสุดเพิ่งโดนเอเวอร์ตันไล่ตีเสมอ หนึ่งต่อ หนึ่ง ในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ทำให้พวกเขาขยับขึ้นไปได้เพียงอันดับ สิบสาม ของตาราง สภาพความพร้อมต้องเจอข่าวร้ายเมื่อยาซินอายารีกองกลางตัวเก่งที่กำลังฟอร์มแรง ได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ และจะพลาดลงช่วยทีมในเกมนี้ อย่างไรก็ตามในรายของแมตต์วีเฟอร์ยังต้องพักยาวจากอาการบาดเจ็บ ส่วนดิเอโกโกเมสจะต้องประเมินความพร้อม คาดว่าพาสกาลโกรสจะยังคงเป็นหัวใจหลักในแดนกลางร่วมกับคาร์ลอสบาเลบา ทางฝั่งคริสตัลพาเลสภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ สถานการณ์ย่ำแย่ยิ่งกว่า หลังไม่ชนะใครเลยใน สิบสอง นัดหลังสุดทุกรายการ ล่าสุดบุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งต่อ หนึ่ง ปัญหาใหญ่คือเกมรุกที่ยิงได้เพียง สี่ ประตูจาก หก เกมหลังสุด จนอันดับรูดลงมาอยู่ที่ สิบห้า เสี่ยงต่อการตกชั้น สภาพความพร้อมจะได้อดัมวอร์ทันพ้นโทษแบนกลับมาคุมจังหวะเกม แต่จะยังไม่มีชิคดูกุเร่ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย และไดจิคามาดะที่เจ็บทั้งหมด นอกจากนี้ยังต้องเช็คฟิตชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวเก่งที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน จนเกือบย้ายทีมไม่ได้ในช่วงมกราคมที่ผ่านมา ดูแล้วเกมนี้แม้ไบรตันจะมีสถิติการเสมอที่บ่อยมาก เสมอไปแล้ว สิบ นัดในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขามีมิติการเข้าทำที่หลากหลายกว่าพาเลส ที่กำลังเสียขวัญและขาดความมั่นใจในเกมรุก อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นดาร์บี้แมตช์ทั้งสองทีมมักจะเล่นระมัดระวังเป็นพิเศษทำให้เกมนี้น่าจะลงเอยด้วยการแบ่งแต้ม ที่เด็ดฟันธงคริสตัลพาเลส คู่ต่อมา โคโลนพบกับแอร์เบไลซิก เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น แพะบ้ากำลังคึก เปิดรังดวลกระทิงหนุ่มที่กำลังเสียศูนย์ในศึกบุนเดสลีกา โคโลนเตรียมเปิดสนามไรเอเนจีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีม อาร์ บี ไลป์ซิก โดยเจ้าบ้านโคโลนเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้จากการเบียดชนะโวฟบวก หนึ่งต่อ ศูนย์ ในนัดล่าสุด อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ของพวกเขายังคงอยู่ที่เกมรับ ที่เก็บคลีนชีตได้เพียงนัดเดียวจาก หก นัดหลังสุด และสถิติการเจอไลป์ซิกก็ย่ำแย่มาก โดยไม่ชนะมาเลยในการพบกัน เจ็ด นัดหลังสุดในลีก สภาพความพร้อม ทีมของลูคัส ควาสนิออก เจอข่าวร้ายหลังเกมชนะหมาป่า เมื่อลินตันไมน่าผู้ทำประตูชัยในนัดก่อนมีอาการกระดูกซี่โครงหัก และอเลซิโอ คลาสโตรมอนเตส บาดเจ็บกล้ามเนื้อ ทั้งคู่จะพลาดลงสนามแน่นอน นอกจากนี้ยังไม่มีกลุ่มผู้เล่นที่บาดเจ็บยาวอย่างทิมูฮิลเบอร์ส โดมินิกไฮส์ และลูก้าคิเลียน ทางฝั่งแอร์เบไลป์ซิกของกุนซือโอเลเน่เวเนอร์ เพิ่งสะดุดแพ้ไมซ์หนึ่งต่อ สอง คาบ้านอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่มีเปอร์เซ็นต์ครองบอลสูงถึง เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ปัญหาในเกมนั้นคือการใช้โอกาสเปลือง แต่จุดแข็งของพวกเขาคือเกมนอกบ้านที่ยังไม่แพ้ใครมา สอง นัดติด และมักจะยิงประตูถล่มทลายยามเจอโคโลน ยิงไป สิบสี่ ประตูจากการเจอกัน สาม นัดหลังสุด สภาพความพร้อมล่าสุดจะขาดคาสเตโลลูเกบาปราการหลังคนสำคัญยังไม่หายเจ็บเข่า รวมไปถึงอูเอดาโรโกและวิกโกเกเบล ข่าวดีโยฮันบากาโยโกปีกตัวจี๊ดกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบและมีลุ้นลงสนาม ดูแล้วเกมนี้ไลป์ซิกเหนือกว่าในเรื่องขุมกำลังและสถิติที่คมกันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามโคโลนกำลังอยู่ในช่วงที่ดีในเกมเหย้า ซึ่งมักจะมีพลังแฝงยามเล่นในบ้านในช่วงนี้ ประกอบกับไลป์ซิกมักจะมีหลุดให้เห็นบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ทำให้ดีที่สุดของคู่นี้น่าจะเป็นการแบ่งแต้ม ที่เด็ดฟันธง โคโลน
คู่ต่อมาลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้เวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ศึกยักษ์ชนยักษ์ที่แอนฟิลด์หงแดงคืนฟอร์มเก่งเตรียมเปิดรังดวลเรือใบสีฟ้าที่กำลังสะดุดในลีก ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลทีมของอาร์เนอร์สล็อตกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ ล่าสุดเพิ่งถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สี่ต่อหนึ่ง โดยได้อูโกเอคิติเก้กองหน้าตัวใหม่เหมาคนเดียว สอง ประตู เสริมด้วยความคมของฟลอเรียนเวิร์สจอมทัพชาวเยอรมัน เกมรุกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถือว่าน่ากลัวมาก ยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูจาก หก เกมหลังสุด และยังมีสถิติที่แข็งแกร่งในบ้านที่ไม่แพ้ใครมา หก นัดติด สภาพความพร้อมจะไม่มีเจเรมี่ฟริมปอง แบ็คขวาตัวจี๊ดที่เจ็บขันหนีบ รวมถึงอเล็กซานเดอร์อิซัก คอนเนอร์แบรดลีย์และจิโอวานนี่เลโอนีที่ยังพักยาว ข่าวดี โจโกเมส ฟิตกลับมามีชื่อลุ้นเป็นตัวสำรอง ส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เพิ่งทำประตูได้ในนัดก่อน พร้อมคุมแนวรับร่วมกับเฟอร์จิลฟันได ทั้งสั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้จะเพิ่งเอาชนะนิวคาสเซิลสามต่อหนึ่งในบอลถ้วยคาราบาวคัพมาได้ แต่ฟอร์มในลีกภายใต้การนำของเป๊ปกวาร์ดิโอลายังดูติดขัดเล็กน้อย โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ยังไม่ชนะใครเลยใน สาม นัดหลังสุด อย่างไรก็ตาม พวกเขาอาจได้รูเบน ดิอาสปราการหลังตัวเก่งกลับมาช่วยทีมทันเวลา ซึ่งจะช่วยอุดรอยรั่วจากการขาดหายไปของจอห์นสโตนส์ที่เพิ่งกลับมาซ้อมได้ แต่ยังไม่ฟิตพอจะลงตัวจริง สภาพความพร้อมล่าสุดแบร์นาโดซิลวากัปตันทีมที่มีอาการเจ็บหลัง ยังต้องรอประเมินวินาทีสุดท้าย เออร์ลิงฮาแลนด์และโรดรีที่ได้พักในเกมกลางสัปดาห์จะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอน พร้อมกับมาร์คเกฮีกองหลังคนใหม่ที่จะลงสนามในเกมลีก ดูแล้วเกมนี้นี่จะเป็นการดวลกันที่เข้มข้นลิเวอร์พูลได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์และเกมรุกที่กำลังเข้าฝักสุดๆ ในขณะที่แมนซิตี้ของเป๊ปมักจะมีแผนเด็ดมาสู้เสมอ แม้สภาพทีมเยือนจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะแนวรับทำให้อาจจะโดนหมัดน็อกของเจ้าถิ่นเล่นงานได้ในเกมนี้ ที่เด็ดฟันธงลิเวอร์พูลมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับฮอฟเฟนไฮม์เวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น เสือใต้ออกอาการ สะดุดไม่ชนะในลีก สอง นัดติด เปิดรังรับมือหมู่บ้านทางความหวังที่กำลังร้อนแรงสุดขีด บาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดสนามอาลีอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมฮอฟเฟนไฮม์โดยเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกของแวงซองกอมปานีสะดุดมา สอง นัดติดต่อกันในลีก แพ้เอาส์บวก หนึ่งต่อ สอง และเสมอฮัมเบิร์ก สองต่อ สอง ทำให้ช่องว่างคะแนนเริ่มถูกบีบ ปัญหาหลักคือเกมรับที่เสียประตูง่าย โดยโดนเจาะตาข่ายไปถึง ห้า จาก หก นัดหลังสุด อย่างไรก็ตาม เกมรุกยังคงไว้ใจได้เสมอ สภาพความพร้อมจะขาดแค่คอนราดไลเมอร์ที่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้น ข่าวดีแฮร์รี่เคนที่มีอาการป่วยจนพลาดการซ้อมช่วงต้นสัปดาห์ คาดว่าจะฟิตทันลงล่าตะข่ายในนัดนี้แน่นอน รวมถึงเลนนาร์ดคาวที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมสร้างสรรค์เกม ทั้งฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ภายใต้การคุมทีมของคริสเตียนอิลเซอร์กำลังอยู่ในฟอร์มเทพ ชนะรวด ห้า นัดติดต่อกันในลีก ล่าสุดเพิ่งถล่มโอเนียนเบอร์ลิน สามต่อ หนึ่ง เกมรับของพวกเขาแข็งแกร่งมาก เสียเพียง สาม ประตูจาก หก นัดหลังสุด ขณะที่เกมรุกยิงกระจุยไป สิบสี่ ลูก ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติสโมสรหลังผ่าน ยี่สิบ นัด สภาพความพร้อมจะขาดแค่วูเตอร์เบอร์เกอร์กองหลังคนสำคัญที่ติดโทษแบน ซึ่งถือเป็นความสูญเสียใหญ่ เพราะเจ้าตัวทำไปแล้ว ห้า ประตู เก้า แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ รวมถึงยังไม่มีอดัมโลเซก โคกิมาชิดะ และโคลแคมเบล ดูแล้วเกมนี้ บาเยิร์นกำลังอยู่ในช่วงหลังพิงฝา ต้องชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง การเล่นในบ้านน่าจะทำให้พวกเขาครองเกมบุกเข้าใส่ตามสไตล์ แต่ต้องระวังเกมสวนกลับที่เร็วและเด็ดขาดของฮอฟเฟนไฮม์ที่กำลังมั่นใจสุดขีดทำให้เกมนี้ดีที่สุดของเจ้าถิ่นคงเป็นการเบียดชนะ ทีเด็ดฟันธงฮอฟเฟนไฮม์ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ